อันนี้มะหอยอันนี้นะพี่น้องเขียดนี่ นี่ พี่น้องเขียดนี่เขียดซ้ายได้
สบายดีพี่น้องหลังจากเรามาแต่ดอนตำเงินแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันโครงการที่เฮ็ดกันเจือนเนาะพี่น้อง อันอยู่ตะพังแม่น้ำของอยู่บ้านคันตาจานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ชมบรรยากาศ การเฮ็ดกันเจือน
รถแก่หินเนี่ยนี่ หนึ่งคันสองคันสามคันสี่คัน บ้านคันตาจานกำลังเฮ็ดกันเจือนพี่น้องเอ้ยบ้านแรกเมืองไซบูทอง ที่มี โครงการมาเฮ็ดกันเจือนเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม นั่นแหละ กลับบดอนทำเงินเลย แต่เว้นกะใกล้จะตกดินเลยพี่น้องเอ้ย เออมากับพอดี รถ กำลังอันมาเทดินพี่น้องเทบุหินกันเจือน โอ้ย ถ่าลงมา รถเนี่ยก็เก่งนะพี่น้องบางทีมีความหนัก นี่แต่บางหินเต็มรถ บางหินไม่เห็นกันเจือน โอ้โห เทลงยากเนาะเนี่ยใส่แมคโครแมคโครกวดลงเลยนี่ ใส่แมคโครกวดลงเลย อ่า มันบ่อยากมุนไปเบิดพุ่นบ่รถนี่ โอ้ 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 มุนเบิด ปลาถ่ายมัน โอ้น้องๆเพิ่นเมื่อแล้วพวก ขาบเมื่อบ้านเล็งๆเล็งๆเลยพวก โอ้ โอ้สิแล้วแต่ งานกลุ่มๆ บ่ไว้ทางนี้ลง ง่ายง่าย แม็กของแมคโครนี่ก็ โอ้ คนตรวจ โอ้บ่หินเต็มรถบ่หิน มีแต่ก้อนใหญ่ๆบ่หินพี่น้องเลย เอ่อ คันที่สามเนี่ยนี่พี่น้องเอาไปเทนี่มีสี่คัน อ๋อทุก สิมวยทางยางมัน แตกมันมุนได้พี่น้องน้ำหนักมันเท่าไรนี่จะวะ อืม แมคโครก็รออยู่ รอคว้าบ่หินออกแต่ ถ่ายรถสิบล้ออยู่พี่น้อง แนวปีนพี่น้องรถนี่ โอ้ย ควันกุ้มๆ มาได้พี่น้องเอ้ยมารอตลาดบรรทจารย์ได้มื้อนี้นะ นี่หนังเค็มก็มีหนังเค็มควาย อันนี้มะหอยอันนี้นะพี่น้องเลยเขียดอันนี้ นี่ พี่น้องเขียดนี่เขียดซ้ายได้นี่ แม่ค้าบ้านคันธจารย์
เบิดเลยหลายที่มีใหญ่
<laughs> เอาถ่ายเลยกว่ามาบ่ได้ถ่ายได้คือมาถ่ายแล้วบาดนี้
มึนชาตามตีนตามมือ แขนขาเปี้ยลอย
เอาเอามันยังอ่ะนะบักถั่วมาตำนะกว่า
พยาธิคันซ่องความดันเลือดสูงเลือดหมูอย่างรุนแรง
โอ้บักถั่วนั่นจะ
หมัก
จนเมื่อยกินบักถั่วนะ บักถั่วก็บักถั่วแท้ๆฮะ
เสียเงินປິ່ນປົວຢ່າງມະຫາສານ ແລະ ເສຍເງິນ ອີກ ຕໍ່ໄປ ຖ້າປິ່ນປົວດ້ວຍ ສຸດຍອດຢາ ພື້ນເມືອງ ລາວ
เก้าบาท ได้แต่คนหน่อยมันเศร้านะ
ສຸດຍອດຢາພື້ນເມືອງລາວ ເປັນຢາສະໝຸນໄພແຜນບູຮານ ຜະລິດຈາກສະໝຸນໄພຈາກທຳມະຊາດ ສະອາດ ປອດໄພ ບໍ່ມີສານເຄມີເຈືອປົນ ບໍ່ມີຜົນຂ້າງຄຽງ ໃດໆ ມີຢາຫຼາຍຊະນິດ ເຊັ່ນ
โอ้
บ่
ฮะ
นี่หรือบ่
นาง
สบายดี ปิดหน้าปิดตาไปหน่อยสบายดีส่องเอ่อบ่าวอึ่งเขยภูไท
อันนี้ก็บ่าวลอนแซว
สบายดี
มาแต่ไสเจ้านะ
มาส่งเขา
เออส่งแล้วเลย
มาส่งเขาลูกค้าส่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาสองสามจอกดูดิมือนี่มือคนทำงานน่ะ อาจจะไปหาซื้อครีมอยู่
แล้วแล้วห้องน้ำนะ
เทเทแล้วเลย
เออ
ไปส่งมาเลยลูกส่งมาเรียบร้อย เขาเจ้ากับผู้ที่พ่อจะมาเอา เทเรียบร้อยท่านผู้ชม แต่ก็ยังเหลือแต่ตั้งวงกบบ่ว่าวงกบทันละได้แม่นบ่ได้มือนี่มือช่างนี่ไปไปรอยังอีกอยู่บ่หรือครบเลยรอบเลย
เนอะรอรอเลย
รอเลย
อ่าไปใช้บัตร
มีแต่กับพุ่นแล้วไปหม่องพุ่นแล้วมีจะบ่ได้จะบ่แนวแนวกับแกมีหยังข้างในน่ะ
บ่มีหยังมีแต่เขียด
กินบ่ไข่ลูก
นี่ใครลูก
ไป
นี่เด้
เออไข่ลูกไป
เนาะ
ไข่ลูกมาคนละสองลูกเนาะ
เอาจักหน่อยดิ
อ่ามักองุ่นซะเป็นตาแซ่บไข่ลูกขายแนวเด้อ
แม่ค้า ซื้อซื้อซื้อไข่ซื้อไข่บ่ลูกนะ
ลูกละสิบบาทโอ้
ไข่บ่ลูกบ่มีบ่
สามลูกเก้าเก้าบาท
สามลูกสามพัน
แม่
ขนมขนมมีครบเบิดแม่ค้านี่
เอายังบ่อึงเอาไข่ลูกคนละสองหน่วยบ่เอา
แล้วแต่
เออโอ้พุ่นน่ะไปทำงานก่อสร้างมือหยังก็บ่เป็นตาเอาเลยมือนี่
เอาพี่น้องสุดท้ายนี้ก็สิได้ลงคลิปก่อนเด้อพี่น้องฝากฝากช่องแหน่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
ไปเฮ็ดห้องน้ำซอย คนนี้เพิ่นเนาะ แม่น เอาสองหน่วยเออสี่หน่วยถ้าเป็นเงินกีบเนาะเออ。